ผู้หญิงเพลงแรปที่เป็นดังระดับโลกเลยอ่ะโย่โย่
เพลงแรป
กินข้าวเหนียว
ระดับโลก
ดังระดับโลกอ่ะที่กินข้าวเหนียวมะม่วงดังๆอ่ะ
มิลลิ
มิลลี่ถูกต้อง
ถูก การให้อ่ะการให้เรียกว่าให้
มอบ
ถูก
มอบ
มิลลิมอบ
ผู้หญิงมีอะไรในนี้
คันท้อง
แต่ท้อต้องใส่
มดลูก
อะไรอ่ะมีต้องมีอะไรมอม้าข้างในเลยอ่ะ
มดลูก
ถูกต้อง
มิลลิ มิลลิมอบ มดลูก
ถูก โอ้แล้วเป็นสีมีแดงมีเขียวม่วง
ม่วง มิลลิ มอบมดลูกม่วง
ถูกครับ เป็นค่าสมมุติว่าเรายืมของมาเขาต้องจ่ายค่าอะไรไปก่อนครึ่งหนึ่งก่อนนะครึ่งหนึ่งก่อนนะ
10% น่ะ อยากได้อันเนี้ย
อยากได้อันนี้แต่เขาไม่
มัดจ
เอาวาง
เอามาจับพี่เอ้ยตอบ
ฮะ
นั่นแหละเมื่อกี้เขาพูดแล้ว
ไม่เขาว่าตอบ
ตอบแม่ลูลูติ
ใช่
เขาต้องตาเขาแล้ว
ำมิลลิ
อย่าไปยุ่งกับเขาดิเขา
มดลูก
ม่วง
ม่วง
มัดจำ
มัดจำ
อ่ะโอเคตัวที่ อ๋อเมียของพระราชา
โอ้ มเหสี
ถูก
มิลลิมอบมดลูกม่วง มัดจำมเหสี
คิดไปเองคิดไปเองชอบคิดไปเองมโน
มโน มิลลี่มอบมดลูก ม่วง มัดจำ หรือว่าลูกมัดจำ
เมียพระราชาเมียพระราชา
มเหสี
ม่วง
ม่วง
คิดไปเองคิดไปเอง
ม่วง
มโน
ไป
ตะกี้คำสุดท้ายคือมโนเอาใหม่เอาใหม่
ไปพี่ไปเร็ว
มาม่วงสองทีได้ไงม่วงสองทีไม่ได้
โอเค
ต้องมาสุดท้ายลงด้วยมโนเอาใหม่
ครับ มิลลิมอบมดลูก
แม่ทำแรงนะม่วง
ม่วง มัดจำมเหสีมโน
ถูกต้อง เนี่ยนี่ทำอะไร
มอง
ถูกครับ
มิลลิ มอบมดลูกม่วง มัดจำมเหสีมโน อ๋อม่วง
เนี่ยใส่
มงกุฎ
ถูกต้อง
มิลลิมอบหมดลูก ม่วง มัดจำ
ไม่
มเหสี มโน มอง มงกุฎ
มงกุฎไปแล้วเมื่อกี้เขาพูดไปแล้วอิงฟ้าเป็น
ฮะ
อิงฟ้าเป็น
มิสแกน
มิสแกน
มิลลิมอบมดลูกม่วง
ตลกมากๆดูความเครียดของคุณ
เดี๋ยว
โคตรตลก
นี่ยุยน้ำตาไหล
เห็นแล้วแบบ
หนูอยากรู้ว่าใครคิดคำ
ฮะ
เทปนี้ออกไปเราจะอายที่สอนการบ้านลูกที่บ้านนั่นเนี่ย